มาทำอะไรกลางดึกกลางดื่นขนาดนี้คุณนะคุณพี่ มาปลุกกลางดึกกลางอากาศ สำหรับท่านที่ ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน เนาะ ป่านนี้ไม่นอนแล้วรอใครพี่ก็โอ้ แต่มันตีหนึ่งแล้วนี่ฮะ ตีหนึ่งจะตีสองเข้าไปแล้วนี่ เอานะ เป็นที่รู้กัน ท่านก็ไม่หลับผมก็ไม่นอน ฮะ รอคอยกันและกันก็แล้วกันนะ <laughs> ผมก็ไม่มีอะไรมาฝากหรอกนอกจากจะมีเสียงกระมังตกจากที่สูงยังพอมีกำปั้นละกับหัวใจด้วยละเด้อ กำปั้นละกับหัวใจ เอาไปทำไมหัวใจ หัวใจลิงเนี่ย หัวใจแมวเนี่ย หัวใจปลาซิวเอาไปทำไม นะ ขึ้นมาหัวใจ heart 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 เมื่อมี heart ละไม่เอาไว้ที่ไหน หัวใจ กับใจ เห็นไหมครับ หัวใจมันเป็นกล้ามเนื้อนะ ทำงานตุบตับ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 อย่างเนี้ยหัวใจ ไอ้ใจเนี่ยสิครับ มันอยู่ยังไง มันเป็นยังไง มันทำงานยังไง เอานะ ผมว่าท่านมีหัวใจเนาะถามตัวเอง ถามใจตัวเองก่อน คิดอะไรอยู่เห็นไหม คิดอะไรอยู่ ไอ้คำว่าคิดคิดเนี่ยครับ เอาอะไรคิด เคยได้ยินนะฮะ จะเป็นคำตรงจะเป็นสำนวนอะไรแต่เอาอะไรคิด เอา อวัยวะส่วนไหนคิด บางทีบางเรื่องเนี่ย มันไร้สาระถูกใครก็ไม่รู้บอกเฮ้ยเอาอะไรคิด <laughs> เอา เรื่องคำว่าคิดคิดเนี่ย ติ้งติ้งติ้งกิ้ง ถ้าถามผมนะ เอาอะไรคิด ผมบอกว่าเอาใจคิด ความนึกคิดเนี่ยคือใจนะสิบอกให้ เอาอะไรจำ คำว่าจำจำเนี่ยครับ เห็นไหม ตั้งแต่เล็กแน่มาถึงนาทีนี้ คิดเรื่องอะไรสารพัดเรื่องนะความคิดเนี่ย แล้วคำว่าจำนะ ฟังให้ดีนะครับ ความคิดกับความจำเนี่ย มันทะเลาะกัน ความคิดของเราความจำของเรามันทะเลาะเราเนี่ยเราคือมันทะเลาะตัวเราเราคือทะเลาะตัวเราเนี่ย ไม่มีใครทะเลาะด้วยทะเลาะมันตัวเรานี่แหละ เคยไหมครับ ก็เพราะความคิดกับความจำเนี่ยมันทะเลาะกัน ฟังดีนะครับ <coughs> ความคิด ใจ ใจ หัวใจ จะอธิบายไงเนาะหัวใจกับใจเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมก็พยายามหาภาษานะพี่เอ้ยนะครับทั้งที่มันอยู่ในตัวเองตัวตนเนี่ยครับ มันไม่ใช่เรื่องอธิบายง่ายนะครับให้รู้ไปครับ เพราะอธิบายแล้วมันจะสับสน เอาตัดใจตัดใจ ผิด ก็อย่าว่ากัน มันผิด ถูก ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้กันแล้วกันเนาะ เพราะผมไม่สามารถที่จะ คิดและพูดแทนท่านได้มันทำไม่ได้จริงๆนะครับ งั้นผมก็คิด และพูดในส่วนตัวผมก็แล้วกันเนาะถ้ามันตรงกันก็เจ๋ง ถ้าไม่ตรงกันก็อย่าว่ากันเด้อเรื่องนี้ ใจ หัวใจย้ำหัวใจเป็นกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อมัน เต้นตุบ ตับ เอาไง เอาตุบแบบนี้ นะ ทำมือยังไม่ถูกเลยมันตุบตับอย่างนี้ป่ะเนี่ย ตุบ ตับ หรือ ตุบ ตับ ตุบตับตุบตับอย่างนี้ป่ะ หรือ ตับ ตุบตับตุบตับ เอาขึ้นตัวไหนก่อน ขึ้นตุ๊บหรือขึ้นตับก่อนเนี่ย ทำมือเนี่ยเอาลองเสีย ท่านที่กำลังฟังครับ ลองเสียทำมือใช่ไหมตุ๊บตับตุ๊บตับเนี่ย มันยากเพราะอะไร เพราะมันอยู่ในจุดเดียวกัน ไอ้ตุ๊บตับเนี่ยครับ จุดเกิดจุดดับคือจุดเดียวกันนะตุบกับตับอยู่ที่เดียวกันนะ เห็นไหม นั่นจริงนะเอา ตุบกับตับอยู่ที่เดียวกัน ภาวะหัวใจเต้นเนี่ย มันจะเหมือน กับ การทำงานของ อะไรเนาะ ถ้าผมเทียบนะฮะ คือ แม่เหล็ก ตุบ ตับตุบตับ แม่เหล็ก เห็นไหม แม่เหล็ก แม่เหล็ก แม่เหล็กมันทำงานตุบตับได้ยังไงเนี่ย เนี่ยแม่เหล็กมันอยู่ก้อนมันก้อนเดียวโดดๆวางไหนก็ไม่รู้เอา มันจะทำงานตุบตับได้ยังไง โอ้ยอมพี่ มันก็เหมือนกับคำว่า อดีตกับอนาคตนะ นะ เอาคำว่าวินาทีเนี่ย มาขีดเส้นเหมือนกับเส้นตรงอ่ะ ไอ้ตุ๊บตับ มันอยู่ในเส้นเดียวกันเนี่ยโอ้ หรือ อดีตกับอนาคตอ่ะมันอยู่ในจุดเดียวกันเนี่ยโอ้ย เห็นไหมครับ ของแค่นี้ฮะแต่มันเข้าใจยาก นะ มันเข้าใจยากจะเข้าใจยากอย่างไรก็ตามทีก็ต้องพยายามหาวิธีทำความเข้าใจเองนะ สิบอกให้เพราะผมกำลังพูดถึงในส่วนตัวผมนะถ้ามันตรงกับท่านกับโหเจ๋ง ชั่วเชียช้าเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงเนี่ย เพราะมัน ถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ย มันนึกเข้าใจกันแหละกันยากเอาถึงนี้เอง หัวใจเต้น ไม่เท่ากันไม่ตรงกันเห็นไหมครับ เมื่อไม่เท่ากันเมื่อไม่ตรงกันไอ้ความคิดมันก็ไม่เหมือนกัน ความรู้สึกมันก็ไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นในการที่จะให้ผู้คนอื่นที่ กำลังฟังผ่านจอ YouTube บ้านเรา .tv นี่กับฟังเสียงผมที่อยู่บ้านท่านเนี่ย มันถึงได้ยากนะครับ เนาะ มันถึงได้ยาก ที่จะจูนคลื่นนี้เข้าหากันให้ตรงกันเป๊ะชั่วเชี่ย ซึ่งมันต่างจากวิทยุที่ท่านเปิดรับที่บ้าน นะ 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 เอานะ ก็พยายามให้มันตุบตับตรงกันเข้าไว้กันเลยกันนะครับ ก็พยายามใช้สื่อของภาษาเนี่ยครับ ฟังดีนะทีนี้แม่เหล็กนะครับ ไอ้ตุบตับตุบตับตุบตับ แม่เหล็ก มันก็มีทั้งดูดแล้วก็ผลัก ดูดผลักดูดผลัก อยู่ในที่เดียวกันคือแม่เหล็กเนี่ยนะครับ ดูดผลัก อยู่ในที่เดียวกัน ดูด ก็ต้องเท่ากับผลัก มันจึงรักษาความเป็นแม่เหล็ก มันจึงรักษา คุณสมบัติ ของการแม่เป็นแม่เหล็ก นะด้วยตัวของตัวของมันเอง ทำนองเดียวกัน ไอ้หัวใจอ่ะ ที่มันเต้น ตุบตับ ตุบตับตุบตับ ถ้ามันเท่ากันนะ หัวใจของท่าน หัวใจของผมถ้ามันเต้น ตุบตับตุบตับตุบตับเหมือนแม่เหล็กคือเท่ากัน มันก็แปลว่า หัวใจของท่าน และของผม จะรักษา การที่มันทำงานตุบตับตุบตับ รักษาไว้เป็นเวลายาวนานก็แปลว่า ตายช้าตายช้านั่นเองครับ เอาฟังเองครับท่านมีหัวใจอยู่บ้านท่านนะ จะฟังยังไง วิธีการฟังหัวใจของตัวเองนะครับใช้หมอนข้าง เอาหมอนข้างนะไม่ใช่หมอนข้างแบบตัวเป็นๆไม่เอานะ <laughs> เอาหมอนข้างที่เป็นดุน ที่มีนุ่นที่มีสำลีมีฟองน้ำว่าไป แบบตัวเป็นๆไม่เอานะหมอนข้างมันนะทิ้งไว้ไกล โยนออกนอกหน้าต่างไว้ยังดี หมอนข้างแบบตัวเป็นๆโยนออกหน้าต่างไว้ซะยิ่งดี เอาหมอนข้างที่มันนุ่มๆทำด้วยภายในทำให้นุ่นทำสำลีเนี่ยเนาะ เนี่ย นอนทับไปให้หัวใจของเราเนี่ย ทับอยู่กับหมอนข้างแล้วก็ใช้หูของเราเนี่ยแนบติดเอาไว้หมอนข้างนะ เราจะได้ยินหัวใจของเราเต้นตุบตับ ตุบตับตุบตับ ทำสิครับลองดูสิฮะจะรู้ว่าหมู่หรือจ่า นะ ถ้าหากว่ามันตุบตับตุบตับ เท่ากันนะฮะ มันจะรักษาหัวใจหัวใจจะรักษาหัวใจอยู่ได้ยาวนานมากมากมากเสมือนเป็นแม่เหล็ก โอเคนะพอมองออกแล้วทีนี้ เมื่อหัวใจมันเต้นตุบตับตุบตับ นั่นแหละฮะ ผม เป็นคนที่พูดว่านะครับ เราคือโลกโลกคือเราเราเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนย่อของโลก เห็นไหม ตัวเราเนี่ย นะเป็นส่วนย่อของโลก โลกใบนี้มันขนาดมันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน คำว่าโลกนะครับ ต้อง จากจุดศูนย์กลางของโลก ลากขึ้นมาถึงตัวเรา จากตัวเรานั่งหรือยืนนอนอยู่ในท่ามกลางของอากาศแล้วก็ลากไปหาหนุนนะ อากาศทั้งหมดจนกระทั่งสุดอากาศสุดตรงไหนก็ไม่รู้ครับ สุดของอากาศ แล้วก็ต่อกับอวกาศ นะ นั่นแหละครับ การหมุนรอบตัวเองของโลกหนึ่งรอบ จะเท่ากับตัวย่อคือการเต้นของหัวใจตุบตับ ตุบตับ โอ้โห เอาอะไรมาพูด ไกรสอนผมพิทักษ์เนี่ยเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย มันเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย นะ คบได้หรือเปล่าเนี่ย คบได้หรือเปล่า คบกับคนเพี้ยนๆ ไม่ไหวแล้วเนี่ย สิ่งที่ไม่เข้าใจคือตรงนี้เพราะฉะนั้น ค่อยๆใช้ความละเอียดละเมียดละไมนะครับในการฟัง อย่าบุ่มบามเพราะผมพยายามที่อยากจะ พูดให้ช้าๆและมีจังหวะจะโคนคิด สืบสานติดตามกัน นะครับ นะ มันคิดไม่เหมือนกันแหละครับแต่ให้รู้ว่าการทำงานหัวใจ ตุบ นะตับ ฟังดีนะครับ ตุบคือแรงดูดนะ ตับคือแรงผลัก โลกใบนี้มันทำงานในรูปแบบที่ ตุบดูด ตับผลัก ตุบเท่ากับตับ <laughs> ดูดเท่ากับผลักนั่นเองครับ นะ ก็เพราะมันเท่ากันจึงรักษาความเป็นโลกเอาไว้ได้นะครับ <coughs> ส่วนหัวใจเราตุบตับนะก็เป็นส่วนย่อของโลกหมุนรอบตัวเองเท่ากับตุบตับของหัวใจหนึ่งครั้ง นะ สิ่งนี้นะครับดูสิครับว่า ผมไปซอกแซกคิดไปทำไมพวกนี้ ทั้งหลายก็จะคิดการทำมาหากิน ทั้งหลายก็จะคิดถึงจะเป็นใหญ่เป็นโต ทั้งหลายก็จะคิดถึงนู่น <laughs> คิดถึงความร่ำรวยนั่นนะ ทำไมต้องมาคิดตรงนี้ มา นะมีประโยชน์กันแล้วกันนะ <coughs> ไม่มีประโยชน์ผมจะ ไม่ใช้ เวลา ของรายการปรัชญาชีวิตรู้ไหม ชั่วโมงต่อเดือนนะ 18,000 นะโยมเนี่ยรายการเนี่ย 18,000 นะ <laughs> ไม่ใช่น้อยนะครับ ทำมาตั้งหลายปีตั้งแต่ปี 40 ถึง วันนี้ เดือนละ 18,000 18,000 ถึง ผมขายอะไรล่ะครับผมค้าขายอะไรหรือเปล่าโฆษณามีไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม ก็เชื่อเหลือเกินว่าย้ำ ผมไม่ได้ใช้รายการนี้โฆษณาสินค้าแปลว่าผมไม่ได้ ประกอบอาชีพผ่านรายการนี้นะ ไม่เหมือน นะไม่เทียบ แล้วก็จะกลายเป็น ไม่ไปเทียบเคียงใครอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่ามันต้องมีคุณค่าเลยครับ จึง ยอมจ่ายเดือนละ 18,000 <laughs> มา ทำงานตรงนี้ ต้องมีคุณค่าเลยครับมันต้องมีคน get into get into แปลว่าเข้าใจนะครับ แค่เข้าใจอย่างลึก get into เข้าไปในขั้วหัวใจอย่างเงี้ย มันต้องมีคนสินะ นะ ทีนี้ เอาล่ะไอ้หัวใจเต้นตุบตับตุบตับ หัวใจ เราคือโลกโลกคือเรา ตัวเราเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนย่อของโลก ตัวเราเนี่ยคือตัวแทนของโลก <laughs> ย้ำ ตัวเราเนี่ยคือตัวแทนของโลก แล้วตัวแทนของโลกเนี่ย ที่จะสื่อสารไปยังสิ่งอื่นๆใน จักรวาล มหาจักรวาลและแสนโกฏจักรวาล ตัวเราเนี่ยจะเป็นตัวสื่อสารไป สื่อสารไปโดยวิธีใช้ จิตที่บริสุทธิ์ย้ำ จิตที่บริสุทธิ์ หรือพลังงานที่บริสุทธิ์ สื่อสาร ผ่านพลังงานที่บริสุทธิ์ เห็นไหม คำว่าพลังงานบริสุทธิ์อีกแล้ว แผ่นดินเนี่ยผมว่าผมเป็นคนพูดคนเดียวนะ ในโลกนี้ พลังงานที่บริสุทธิ์ ผมว่าใช่นะ เนี่ย ในเมื่อผมพูดอยู่คนเดียวแล้วพูดกันมานานด้วย ใครเนาะจะรู้และเข้าใจตาม ใครเนาะจะรู้สิ่งนี้และเข้าใจตาม เอาเป็นว่า คนที่รู้และเข้าใจตาม ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีบุญนะครับ มีบุญนะครับ ย้ำบุญคือปัญญานะครับ ก็แปลว่าจะต้องมีผู้มีปัญญา ปัญญาระดับไหน เทียบจากบัวก็ได้ บัวสีกลุ่มสีเรา ก็ต้องปัญญาระดับบัวเหนือน้ำ หรือไม่ใช่ก็ปริ่มน้ำ ถ้าต่ำกว่านั้นแล้วก็ <laughs> ยังไงก็ไม่เข้าใจละครับ แต่ก็พยายามนะ จะหาวิธีให้ท่านที่ อยู่กลางน้ำใต้น้ำนี่ได้เข้าใจ เพราะมันมีประโยชน์ ประโยชน์นั้นเกิดแก่ ตัวของท่านเองนะครับ ผมนี่มันได้รับประโยชน์อยู่แล้วล่ะ ถ้าผมไม่ได้ประโยชน์ตัวกับตัวผมเอง ผมจะมาพูดไปทำไม 18,000 นะต่อเดือนนี่ <laughs> มาย้ำจังนะ <laughs> ใช่นะ ย้ำท่านที่ รู้และเข้าใจตาม แล้วก็รับสภาวะตรงนี้ได้ ถูกต้องตรงกัน ใช่ไหม มันจึงคุยกันรู้เรื่อง รู้ภาษา รู้ความหมายเกิดความเข้าใจ get into จึกจักจึกจักนะครับ กระตุ้นขั้วหัวใจ นะ ทำให้เลือดลมสูบฉีดกลางดึกฮู คึกคัก คึกคักแปลว่าตื่นเต้น นะสดชื่น หายง่วง หรือ ง่วง เห็นไหม บางคน ฟังผมแค่ไม่กี่ประโยคหลับ เห็นไหมเป็นยาวิเศษ แค่ฟังไม่กี่ประโยคอ้าวหลับ <laughs> เคยไหมครับพี่ มึงง่วงอยู่ตื่นอ้าว มันเป็นยาวิเศษจังเสียงคนเนี่ย นะนี่คือเสียงนะครับ <coughs> วันนี้ก็ได้ปล่อยพลังงานเสียง ให้กับผู้ที่ทำสมาธิกันที่ เลขที่ 22/7 สะพานพระนั่งเกล้านี่แหละ เรียกว่าสะพานพระนั่งเกล้า ไอ้ตรงนี้นะครับ โอ้ เป็นสมาธิบรรยายนะครับสำหรับท่านที่ดู YouTube บ้านเรา .tv ไม่แน่ใจว่าแอดมินเขาอัปโหลดขึ้นไปยัง ครับก็ลองฟังดูกันแล้วกันนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้กลั่นกรองและหยิบยื่นให้ ถึงบ้านถึงมุ้งบ้านใครบ้านมัน ทั่วไปทั่วโลกสำหรับคนที่ใช้ภาษาไทยสื่อความหมายเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เอาใช้เอาใช้เอาใช้ของดี ไม่มีพิษไม่มีภัย นะครับนั่นก็คือสิ่งนั้น คราวนี้ทุกๆความคิดเนี่ยนะ มันก็ถูกบันทึกในสมอง สมองท่านสมองผมเนี่ย ก็แปลว่าไปบันทึกให้เกิดเป็นที่เรียกว่าความจำความจำ บันทึกความจำ ความคิดกับความจำ ถ้าไม่คิด มันก็ไม่ต้องจำ ถ้าไม่คิดมันก็ไม่ต้องจำ ถ้าไม่จำ อะไรเกิดขึ้นเนี่ย นะ เอาจริงนะ เนี่ยฮะ 2-3 คำเนี่ยผมก็ลำบาก